เมื่อ 446 ปีที่ผ่านมา บ้านนาเหลืองในก่อตั้งขึ้น เดิมชาวบ้านส่วนใหญ่สร้างบ้านเรือนอยู่ติดกับลำห้วย มีการฝึกช้างในบริเวณหมู่บ้าน เลยตั้งชื่อว่าบ้านเขื่อนช้าง ต่อมามีเจ้าผู้ครองนครน่านมอบหมายให้เจ้าหลวงมนเทียนออกตรวจเยี่ยมราษฎรบริเวณบ้านเขื่อนช้างเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะขุดทำนาได้ ก็เลยพัฒนาเป็นทุ่งหลวงก่อสร้างฝายขึ้นหนึ่งแห่งแล้วตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านฉางข้าวมาอีกระยะหนึ่ง เจ้าแสนสุธรรมได้เปลี่ยนชื่อบ้านมาเป็นบ้านนาเหลืองกลาง จากนั้นมาอีกระยะหนึ่ง พ่อขุนยศยิ่งทำสมบูรณ์ ซึ่งตำบลนาเหลืองขณะนั้น เห็นว่าบ้านนาเหลืองกลาง ตั้งอยู่ในสุดของตำบลนาเหลืองจึงได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็นบ้านนาเหลืองใน และใช้ชื่อนี้สืบมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีประชากร 835 คน 263 หลังคาเรือน ประชากรแฝง 28 คน เดิมส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรปลูกพืชไร่เป็นหลักก็คือข้าวโพด มีการเผาป่าทำไร่เลื่อนลอย ช่วงปี 2530 ข้าวโพดล้นตลาดมีราคาตกต่ำ ชาวบ้านหันเหไปขายแรงงานทั้งในกรุงเทพและดิ้นรนไปต่างประเทศก็มี เกิดปัญหาแรงงานพลัดถิ่น ท่านพระครูอินทศรวิสุทธิ์ ท่านเห็นปัญหาดังกล่าว จึงเรียกคณะกรรมการหมู่บ้านมาพูดคุยหาแนวทางแก้ไข จึงได้ชักชวนชาวบ้านมาปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่คือยางพารา น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนได้ และมีการเริ่มปลูกครั้งแรกเมื่อปี 2536 แรก ๆ ชาวบ้านก็ไม่เชื่อมั่นว่ายางพาราจะปลูกแล้วขายได้จริง ๆ มีไม่กี่คนที่ปลูก จากต้นทุนทางความคิดของท่านพระครูอินทรสอนวิสุทธิ์ตามที่ได้ไปแสวงบุญ และมีลูกศิษย์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือท่านให้ข้อมูลมานั้น ส่งผลให้ชุมชนนาเหลืองในได้มีความอุดมสุขมาจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมชื่อมาโนชหลวงฤทธิ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาเหลืองในหมู่ที่ 1 ตำบลนาเหลือง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านครับ ในชุมชนของผมนะครับ มีการน้อมนำเอาปรัชญานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ มาขับเคลื่อนในชุมชน โดยการรณรงค์นะครับ ให้ชาวบ้านปลูกผักกินเองในครัวเรือนนะครับ และมีการนำเศษวัสดุพวกใบไม้ต่างๆ มาทำปุ๋ยหมักเพื่อลดปัญหา PM 2.5 ที่เกิดขึ้นทุกปีในพื้นที่จังหวัดน่าน ตรงนี้นะครับเราได้รับสนับสนุนจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางด้านศาสนา คือพระมหาปิยะธีรังคุโร ด็อกเตอร์นะครับ ร่วมสนับสนุนเครื่องปั่นนะครับ ที่ย่อยสลายวัตถุพืชเพื่อเป็นปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็มีการทำปุ๋ยหมักใช้เอง ปลูกเอง กินเองในชุมชน พร้อมกับหลังจากที่ผลิตผลที่ออกมาแล้ว เราก็นำมาแลกเปลี่ยนเป็นตลาดชุมชนของเราที่จัดขึ้นทุกสัปดาห์ครับ
ในชุมชนก็มีการปลูกข้าวและปลูกพืชอื่น ๆ เสริมด้วยเช่นกัน มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการวางแผนกรีดยางด้วยเช่นกัน มีการนำแอปพลิเคชันพยากรณ์อากาศเพื่อดูเรดาร์ฝนทิศทางฝนก่อนจะออกไปการกรีดยางแล้วแจ้งเตือนกันในกลุ่มเกษตรกรผ่านช่องทางไลน์กลุ่มในชุมชน และมีการนำเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบลากจูงใช้ในการสูบน้ำมาปลูกพืช และมีการนำเอาวัตถุดิบที่มีในชุมชนมาแปรรูปสร้างมูลค่าให้ก่อเกิดรายได้อีกหลายอาชีพ เช่น แกะสลักไม้ด้วยคอมพิวเตอร์ของเยาวชนต้นแบบขายในเพจเฟซฟอร์มออนไลน์ต่างๆ และมีเป็นกลุ่มสูงวัยผู้หญิงของเล่นน้องหมา กลุ่มจักสานสูงวัยผู้ชายจะมีการจักตอกเพื่อประดิษฐ์ดอกไม้ และที่ใส่แก้วกาแฟให้นักท่องเที่ยวถือแทนพลาสติก รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงผึ้งโพรงที่นำเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่จะล่อผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติมาอยู่ในโพรงที่เราเตรียมไว้ได้ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้เกษตรกรเช่นกัน มีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในป่าชุมชน จะเห็นได้ว่าในชุมชนเรามีอาชีพที่หลากหลายสร้างรายได้เลี้ยงชีพ ส่งผลให้ปัญหาแรงงานพลัดถิ่นหายไปทำให้ได้รับสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายหลายเครือข่ายมากแต่ทุกอาชีพหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่ามีต้นทุนมาจากสิ่งแวดล้อมในชุมชน การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมชุมชน เรามีป่าชุมชนเนื้อที่ 211 ไร่ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในป่าแห่งอาหารตามฤดูกาลไม่ได้ขาดแคลน เรามีการจัดตั้งฐานลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นในพื้นที่ของเรา โดยการนำของพระมหาปิยธีรังกุโร ด็อกเตอร์ ซึ่งท่านสำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขา สิ่งแวดล้อมจากมหาลัยธรรมศาสตร์ เป็นผู้นำทีมตั้งฐานลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเก็บข้อมูลคาร์บอนเครดิต สร้างความรู้ความเข้าใจให้ชุมชนในการดูแลรักษาป่าที่เป็นทั้งแหล่งอาชีพ แหล่งอาหาร เรามีการปลูกป่าเพื่อเพิ่มประชากรต้นไม้ในพื้นที่ป่าชุมชนของเรา และตามหัวไร่ปลายนา ปลูกไผ่ซางหมนไป 350 ต้น และปลูกต้นยางนาที่มีเชื้อเห็ดอีก 4,500 ต้น โดยได้รับสนับสนุนจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้มหาลัยจุฬาลงกรณ์บ้านไหลน่าน อำเภอเวียงสา จะเห็นได้ว่าชุมชนเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติพึ่งพาอาศัยกันเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ด้านสังคมชุมชนเรามีการตั้งกองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้นเมื่อปี 2542 ปัจจุบันมีสมาชิก 621 คน มีเงินหมุนเวียน 4,922,920 บาท โดยมีหน่วยงานธกส.เป็นพี่เลี้ยงในการบริหารจัดการ และมีการมอบสวัสดิการแก่สมาชิก และมีกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลนาเหลือง ออมปีละ 365 บาท มีสมาชิก 1,536 คน เงินสะสมปี 2565 จำนวน 5,427,446 บาท 60 สตางค์ สนุกสนานครื้นเครง ช่วงเดือนมิถุนายนก็จะมีการจัดงานครบรอบมรณภาพท่านพระครูอินทศรวิสุทธิ์ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเคารพบูชาของคนทั้งตำบลจัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี เสร็จงานเราก็เริ่มทำนา เราก็มีพิธีกรรมที่สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นการบอกกล่าวเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาในหัวฝายหัวนาได้รับรู้ว่าถึงฤดูทำนาแล้วให้ช่วยรักษาให้ข้าวในนาอุดมสมบูรณ์เพื่อปีต่อไปจะได้มีข้าวมาไหว้บูชาท่านทุกปี ต่อมาวัน 12 เป็งก็มีกิจกรรมตานก๋วยสลากและมีการแข่งเรือกระทะหม้อขาง จะเห็นว่าทุกเทศกาลจากการละเล่นเพื่อผ่อนคลายมอบความสุขสนุกสนานในชุมชนเราตลอด ด้านปัญหายาเสพติด เรามีการรณรงค์ให้ความรู้ปลูกฝังให้ลูกหลานเยาวชนได้เห็นโทษของการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีการอบรมจริยธรรมเข้าวัดช่วยขัดเกลา ส่วนเยาวชนที่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติด คณะกรรมการในชุมชน ก็มีการทำความเข้าใจไปพูดคุยช่วยเหลือมอบโอกาสทางสังคมดึงเข้ามาร่วมกิจกรรมภายใต้เงื่อนของตกลงของทางคณะกรรมการชุมชน สิ่งที่ริเริ่มทำได้ผลดีมาก เดิมผู้ที่หลงผิดพ้นโทษทางกฎหมายมาจะถูกพิพากษาทางสังคม แต่ถ้ายอมรับเงื่อนไขคณะกรรมการชุมชนก็จะกลับคืนสังคมอย่างสง่างาม เรื่องขยะก็มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางแยกขยะเปียกไปลงหลุมแยกขยะทั่วไป ส่งเข้าศูนย์บริหารจัดการขยะทำการคัดแยกจำหน่ายผลักดันขยะออกจากชุมชนไปช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาเราผลักดันขยะออกจากชุมชนได้ถึง 1,500 กิโลกรัม ส่วนใหญ่จะเป็นขยะที่เผาไม่ได้เช่นขวดแก้วและกระป๋องต่างๆ จากที่กล่าวมานั้นจะเห็นได้ว่าชุมชนเราเข้มแข็งคนในชุมชนมีส่วนร่วมและมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงเรียนร่วมผลักดันให้ทุกอย่างสำเร็จ ปัจจุบันชุมชนเราเป็นชุมชนต้นแบบที่หลายชุมชนนำไปเป็นต้นแบบเรื่องปลูกยางพาราที่น่าจะเป็นความหวังที่จะต่อยอดให้ชุมชนอื่นๆในตำบลได้มีรายได้ยั่งยืนและอุดมสุขเหมือนบ้านนาเหลืองในต่อไป